สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับช่องนักวิทย์คิดเลขของเรา วันนี้นะคะก็จะมาแสดงวิธีทำโจทย์ ปัญหาที่เพื่อนๆนะคะ ได้ฝาก ไว้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านโจทย์กันเลยค่ะ ถ้าโจทย์บอกว่า 25% ของน้ำมัน 48 ลิตร คิดเป็นกี่ลิตร ต้องคิดอย่างไงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย จากโจทย์นะคะให้เรา นำ 48 นะคะ มาหาร 100 เลยนะคะ ก็คือ 48 ลิตรนั่นเอง ตรง 48 ลิตรตรงนี้ก็เปรียบเสมือนกับ 100% นะคะ เราอยากจะทราบว่า 25% ของ 48 ลิตรเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ เราก็ต้องนำ 48 นะคะ มาหาร 100 เลย เพื่อที่จะแบ่งให้เป็น 100 ส่วนก่อนนะคะ วิธีการหารก็ หารปกติหารยาวปกติเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ 100 มากกว่า ตัวหารมากกว่า เราก็ต้องใส่จุดนะคะ นี่ใส่จุดเติม 0 ไปนะคะ ก็จะเป็น 480 104 ได้ 400 นะคะ ลบกันเหลือ 80 ก็ใส่0ไปอีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะเป็น 800 นะคะ ก็จะเป็น 108 ได้ 800 ลบกันเหลือ 0 นี่นะคะได้แล้ว 0.48 นะคะ ก็คือ 0.48 ตรงนี้ก็คือ 1% นะคะ หรือว่า 1 ส่วนนั่นเอง พอเรารู้ 1% แล้วนะคะ เราอยากจะทราบ 25% นะคะ ไม่ใช่เรื่องยากเลย เมื่อเรารู้ 1% แล้ว เราก็แค่นำ 1% เนี่ยนะคะ ไปคูณกับ 25% ได้เลยนะคะ ซึ่ง 1% ของเราเท่ากับ 0.48 นะคะ 0.48 เราก็นำไปคูณกับ 25% ซึ่ง 25% ก็คือเลข 25 นี่แหละค่ะ เราก็คูณกันตามปกติเลยนะคะ ถึงแม้ว่าตัวด้านบนนี้จะเป็นจุดทศนิยมนะคะ 2 ตำแหน่ง เราก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรนะคะ ให้คูณกันเหมือนเลขธรรมดาไปก่อนนะคะ 8 5 40 นะคะ 4 5 4 20 ทด 4 24 ได้ 2 8 2 16 ทด 1 9 ได้ 0 ก็บวกกันนะคะ 0 10 12 1 1 คำตอบนะคะก็คือ 1,200 แต่ยังไม่จบนะคะ คำตอบยังไม่จบ เราอย่าลืมว่าตัวนี้นะคะมีทศนิยมอยู่ทั้งหมด 2 ตำแหน่งใช่ไหมคะ เราก็ต้องนำ2ตำแหน่งตรงนี้นะคะ ทศนิยมตรงนี้ มาใส่ไว้ตรงคำตอบได้เลยนะคะ 1 2 แล้วก็ใส่จุดนี้นะคะ คำตอบของเราก็จะเท่ากับ 12 นั่นเอง เพราะว่ามีจุดทศนิยมหลังจุดเป็น0ก็ไม่มีค่านะคะ ตรงนี้ก็มีหน่วยเป็นลิตรนะคะคำตอบของเรา ดังนั้นนะคะ ที่โจทย์ถามว่า 25% ของน้ำมัน 48 ลิตร คิดเป็นกี่ลิตร ก็เท่ากับว่าคิดเป็น 12 ลิตรนะคะ 25% ของ 48 ลิตร ก็คือ 12 ลิตรนั่นเอง เรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ ติดตามข้อต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ